เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ เป็นฟอร์มการรับข้อมูลนะครับ อันดับที่ สอง ก็จะเป็นการเลือกรุ่นนะครับ เลือกรุ่นตรงนี้ก็จะเป็นการ ดรอปดาวน์นะครับ เรื่องจังหวัดสามารถพิมพ์ได้นะครับ โดยจะมีจังหวัดนำทางมาให้ก็คือตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ Sweet Alert ก็จะแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับ ก่อนรับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเดี๋ยวจะมาสร้างโฟลเดอร์ใหม่ก่อนนะครับ ผมจะต้องชื่อว่า Basic Form นะครับ ซึ่งฟอร์มนี้ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้หลายแบบนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดเข้าไปเลยนะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะมาสร้าง Google Sheet ก่อนเพื่อจะเป็นฐานข้อมูลนะครับโดยการคลิกขวาแล้วก็เลือก Google Sheet Sheet ที่ไม่มีชื่อตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น Data Basic Form นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้ไม่กระทบนะครับ เสร็จแล้วกลับมาที่ Google Drive หลังจากเราจะมี Google Sheet ที่เป็น Data แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสร้างสคริปต์กันเลยนะครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็เลือกเพิ่มเติม จากนั้นเลือกสคริปต์ของ Google App นะครับ กดสร้างสคริปต์เลยครับ โครงการที่ไม่มีชื่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อให้เหมือนกันเลยจะได้ไม่หลงนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น Basic Form นะครับ เหมือนกันเลย ที่รหัส จี เอส ตรงนี้นะครับ อาจจะมีโค้ดอยู่แล้วก็เดี๋ยวลบทิ้งไปก่อนนะครับ จากนั้นวางโค้ดนี้ลงไปครับ เมื่อวางโค้ดลงไปแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนกันอยู่ สาม ที่นะครับ ก็คือประมาณบรรทัดที่ เจ็ด แล้วก็บรรทัดที่ สิบห้า สิบหก นะครับ บรรทัดที่ เจ็ด แล้วก็บรรทัดที่ สิบหก นี่คือตัวเดียวกันนะครับ ส่วนบรรทัดที่ สิบหก ก็คือจะเป็น ไอ ดี sheet ใหม่นะครับ บรรทัดที่ เจ็ด นะครับ x ชุดแรกก็คืออะไรนะครับ ก็คือเป็น ไอ ดี ของ Google Sheet นะครับ ซึ่งเราได้สร้างไว้แล้วนะครับ Google Sheet เมื่อสักครู่ จากนั้นเราก็มาที่แท็บ Address Bar แถวบนนะครับ จะมีลิงก์อยู่นะครับ ถัดจาก d slash ยาวไปจนถึงก่อนถึง slash edit นะครับ Ctrl C มาเลยนะครับ เสร็จแล้วประมาณบรรทัดที่ เจ็ด นะครับ ที่เขียนว่า open by ไอ ดี นะครับ x นะครับ แทนไปเลยนะครับ แล้วก็ประมาณบรรทัดที่ สิบห้า นะครับ xx ชุดที่ สอง นะครับ วางไปเลยนะครับ ส่วนบรรทัดที่ สิบหก นะครับ จะเป็นการเก็บโฟลเดอร์ของรูปภาพนะครับ กลับมาที่ Google Drive อีกครั้งนะครับ เราให้เรามาสร้างโฟลเดอร์ใหม่โดยการคลิกขวาแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ใหม่นะครับ จากนั้นตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ไม่กระทบนะครับ กดสร้างครับ กดสร้างเสร็จแล้วที่โฟลเดอร์สร้างใหม่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ที่โฟลเดอร์สร้างใหม่นะครับ ก็จะเจอลิงก์อยู่นะครับ ให้เราคัดลอก ไอ ดี ของโฟลเดอร์นะครับ จะอยู่ถัดจากโฟลเดอร์ slash นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ชุดสุดท้ายนะครับ Ctrl C ประมาณบรรทัดที่ สิบหก นะครับ โฟลเดอร์ ไอ ดี นะครับ ตรงนี้นะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สอง นะครับ วางแทนเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของ จี เอส มีแค่นี้นะครับ กดเซฟไปก่อนหนึ่งครั้ง โอเค ไม่มีการฟ้อง error นะครับ ต่อไปเราจะไปสร้างไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ที่ชื่อว่า index ตรงนี้นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ต้องเหมือนกันนะครับ ทางที่ดีคือคัดลอกไปเลยครับ เสร็จแล้วที่เครื่องมือทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ จะมีเครื่องหมายบวกอยู่กดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เลือก เอช ที เอ็ม แอล ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อเหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้ index อันนี้ก็ index เหมือนกันนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เหมือนกันหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วกด enter ครับ ก็จะมีโค้ด เอช ที เอ็ม แอล อยู่นะครับ ลบทิ้งไปนะครับ จากนั้นให้วางโค้ดนี้ลงไปนะครับ เมื่อวางโค้ดลงไปแล้วนะครับ ไฟล์ index เราแทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ นอกจากไปเปลี่ยนคำที่ใช้แสดงนะครับ เสร็จแล้วกดเซฟหนึ่งครั้งครับ ทีนี้เรากลับมาดูไฟล์ จี เอส อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมีการเรียกใช้ข้อมูลอยู่สองชุดนะครับ ข้อมูลจะอยู่ที่ชีตสองนะครับบรรทัดที่แปดนะครับ ตัวนี้นะฮะ ข้อมูลจะอยู่ที่ชีตสองโดยใช้ข้อมูลจากคอลัมน์ A นะครับ แล้วก็คอลัมน์ B นะครับ ฉะนั้นเราต้องไปนำข้อมูลมาใส่ยังคอลัมน์ A กับคอลัมน์ B นะครับ เอาข้อมูลอะไรมาใส่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มของเราก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งฟอร์มของเรานะครับ จะรับชื่อนามสกุลมานะครับ เลือกรุ่นนะครับ อันนี้ เป็นการรับข้อมูลตัวที่สองนะครับ โดยจะไปใช้ข้อมูลจากคอลัมน์ A นะครับ แล้วก็เลือกจังหวัดนะครับ ก็จะไปใช้ข้อมูลจากคอลัมน์ B นะครับ ดังนั้นใน Google Sheet ของเรานะครับ เราต้องมาเพิ่มนะครับ ทางด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับ กดเครื่องหมายบวก จะเป็นชื่อชีตสองนะครับ ถ้าไม่เป็นชื่อชีตสองก็ให้เปลี่ยนเป็นชื่อชีตสองนะครับ ส่วนชีตหนึ่งไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ชีตหนึ่งข้อมูลจะมาบันทึกที่นี่นะครับสำหรับชีตสองนั้นนะครับ คอลัมน์ A นะครับ คอลัมน์ A แถวที่หนึ่งนะครับ ให้เราพิมพ์ชื่อหัวคอลัมน์นะครับ เลือกรุ่นนะครับ ตรงนี้นะครับจะพิมพ์เป็นอะไรก็ได้นะครับ ไม่บังคับนะครับ ไม่กระทบเพราะว่าตัวระบบเองจะเริ่มดึงตั้งแต่คอลัมน์ A ตั้งแต่แถวที่สองเป็นต้นไปนะครับ ผมจะพิมพ์ไปเป็นรุ่นที่หนึ่งถึงรุ่นที่สิบนะครับ ต่อไปคอลัมน์ B นะครับ ผมจะพิมพ์ว่าเลือกจังหวัดนะครับ ก็หัวข้อก็พิมพ์เป็นอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยข้อมูลจะเริ่มนับตั้งแต่แถวที่สองนะครับ ผมจะใส่ข้อมูลไปตามนี้นะครับ A กับ B นะครับ ทีนี้มีข้อมูลแล้วเราลองมาทดสอบฟอร์มกันนะครับ ที่ทางด้านเมนูทางด้านบนขวานะครับ การทำให้ใช้งานได้นะครับ ทุกครั้งที่เราสร้างโค้ดใหม่เราต้องมาทำให้ใช้งานได้รายการใหม่เป็นอันดับแรกก่อนนะครับ รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เลือกเป็นเว็บแอป ผู้มีสิทธิ์ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นทุกคนทำให้ใช้งานได้ ครั้งแรกก็จะให้สิทธิ์เข้าถึงก่อนนะครับ เลือกอีเมล Advanced ไม่ปลอดภัย เลื่อนขึ้นไปนะครับ กดยอมรับครับ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ เราสามารถนำโค้ดไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้นะครับ ผมจะมานำการทดสอบไปใช้งานก่อนเผื่อมีการแก้ไขนะครับ โดยที่มาทำการคลิกที่การทำให้ใช้งานได้ แล้วก็นำการทดสอบไปใช้งานครับ ก็จะได้ลิงก์ที่เป็นลิงก์ที่ลงท้ายด้วย dev นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ มาแล้วนะฮะ ก็จะได้ลิงก์แบบนี้เลยนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ก็พิมพ์เลยนะครับ เลือกรุ่นนะครับ รุ่นที่หนึ่งถึงสิบนะครับ สังเกตว่าเมนูทางด้านแรกตรงนี้นะครับ จะเป็นฟอร์มการรับข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นการรับข้อมูลปกตินะครับ ส่วนฟอร์มรับข้อมูลอันดับที่สองก็จะเป็นการเลือกรุ่นนะครับ เลือกรุ่นตรงนี้ก็จะเป็นการ ดรอปดาวน์นะครับ ซึ่งไม่สามารถพิมพ์เองได้โดยการเลือกได้เท่านั้นนะครับ อ่าผมจะเลือกเป็นรุ่นที่เจ็ดอย่างนี้นะครับ ต่อไปเลือกจังหวัดนะครับ เลือกจังหวัดสามารถพิมพ์ได้นะครับ ไม่บังคับให้เลือกนะครับ โดยเราสามารถพิมพ์ได้นะครับ โดยจะมีจังหวัดนำทางมาให้ก็คือ ก็คือตรงนี้นะครับ จะเป็นนำทางมาให้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นบังคับเลือกนะครับ ส่วนในข้อ บี นั้นจะไม่บังคับเลือกนะครับ เราสามารถพิมพ์ได้นะครับ อ่า สมมติพิมพ์คำว่าเชียงนะครับ ก็จะมีเชียงใหม่เชียงรายมาให้อย่างนี้นะครับ หรือพิมพ์คำว่าไม้ ก็จะมีเฉพาะเชียงใหม่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็เลือกไฟล์นะครับ ส่วนการเลือกไฟล์นะครับ จะสามารถเลือกได้เป็นทั้งรูปภาพ แล้วก็เป็นทั้งไฟล์นะครับ อ่า ผมขอเลือกเป็นรูปภาพก่อนนะครับ เสร็จแล้วอื่นๆนะครับ ตรงนี้ใส่ไปได้เลยนะครับ เมื่อเลือกครบเสร็จแล้วก็สามารถกดบันทึกได้เลยครับ ตัวระบบเองก็จะบอกว่าบอกว่ากำลังบันทึกนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วก็จะแจ้งรายการที่บันทึกเป็น เทเบิลสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามาคลิกเลือกที่คำว่าอัปโหลดก็จะทำการเปิดไฟล์มาเลยนะครับ ทีนี้เรากลับมาดูที่ Google Sheet ของเราที่ชีตหนึ่งนะครับ ก็จะมีการบันทึกเข้ามานะครับ โดยคอลัมน์ A ก็จะเป็นบรรทัดเวลานะครับ ตามด้วยชื่อรุ่นจังหวัดภาพแล้วก็หมายเหตุนะครับ เราสามารถคลิกขวา คลิกขวาที่แถวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกแทรกหนึ่งแถวทางด้านบนนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อคอลัมน์ได้เลยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดที่การทำให้ใช้งานได้ แล้วก็จัดการการทำให้ใช้งานได้ครับ แล้วก็มาคลิกที่รูปดินสอนะครับ ตรงเวอร์ชันตรงนี้เลือกเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ แล้วก็กดการทำให้ใช้งานได้อีกครั้ง เพื่อที่จะได้ลิงก์ใช้งานที่เป็นลิงก์เดิมนะครับ เป็นลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองนำโค้ดนี้ไปทดสอบกับโทรศัพท์กันนะครับ อ้อ การใช้งานนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเรามาใช้งานกับโทรศัพท์นะครับ ฟอร์มเนี้ยมันจะไม่พอดีกับหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มโค้ดอีกนิดหน่อยนะครับ ให้เวลาเปิดจากโทรศัพท์แล้วพอดีกับหน้าจอนะครับ ที่โค้ดรหัส จี เอส นะครับ ตรงฟังก์ชัน doGet ตรงนี้นะครับ ก็เราจะมาสร้างตัวแปรเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวแปรที่ชื่อว่า template นะครับ ส่วนตัวเดิมนะครับ เราก็ปิดไปไม่ใช้นะครับ สิ่งที่จะเปลี่ยนก็คือว่าเปลี่ยนชื่อ form index นะครับ กับตรงนี้ให้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราสร้าง template เสร็จแล้วนะครับ ก็กด save อีกครั้งหนึ่งครับ กด save เสร็จแล้วก็มาที่การทำให้ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ รูปดินสอตรงนี้ก็เวอร์ชันเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันใหม่ครับ แล้วก็กดทำให้ใช้งานได้เพื่อที่จะได้ลิงก์ใช้งานเป็นลิงก์เดิมนะครับ เดี๋ยวเรามา refresh อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นฟอร์มของเราก็จะมีตัวหนังสือนะครับ เต็มจอ เต็มขนาดเลยอย่างนี้นะครับ จะดูสวยงามนะครับ อ่ะผมจะลองกรอกชื่อลงไปนะครับ เลือกรุ่นนะครับ จังหวัดครับ ก็จะมีจังหวัดขึ้นมาให้เลือกนะครับ เลือกรูปภาพนะครับ ต่อไปจะมากดเลือกรูปภาพครับ ก็จะขึ้นให้ทั้งคลังภาพ ถ่ายภาพแล้วก็เลือกไฟล์นะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้ทั้งสามแบบเลยนะครับ ตรงอื่นๆนะครับผมจะพิมพ์ไปว่าไม่มีนะครับจะกดเสร็จสิ้นครับ เสร็จแล้วจะกดบันทึกนะครับ เรียบร้อยนะครับ Swift Alert ก็จะแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับ กลับมาดูที่ Google Sheet ของเรานะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ สามารถนำโค้ดไปปรับแต่งได้นะครับ โดยหลักๆ แล้วก็จะมีข้อแรกก็คือเป็นชื่อนามสกุลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรับข้อมูลธรรมดานะครับ ส่วนที่สองนะครับ เลือกรุ่นตรงนี้ก็จะเป็น ดรอปดาวน์นะครับ ดรอปดาวน์ก็คือบังคับเลือกนะครับ อย่างที่สามก็เป็นแบบกรอกข้อมูลนะครับ แต่จะมี Datalist นำทางมาให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็การแนบรูปภาพนะครับ สามารถแนบได้ทั้งรูปภาพแล้วก็แนบได้ทั้งไฟล์นะครับ ซึ่ง field ก็จะบังคับกรอกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะครับคำว่าบังคับกรอกนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ Request นะครับ ตรงนี้นะครับ บังคับกรอกครับ ส่วนช่องรับข้อมูลอื่นๆ จะไม่มีคำว่าบังคับนะครับ สามารถผ่านได้นะครับ ลองไปไล่ดูโค้ดอีกทีนะครับ สามารถนำไปปรับแต่งได้นะครับ แล้วก็หากมีข้อมูลใน Google Sheet แล้วนะครับ เราก็สามารถดึงข้อมูลจาก Google Sheet ไปทำระบบอื่นๆได้ต่อนะครับ อย่างเช่นระบบแจ้งเตือนทาง ไลน์ ทาง Telegram อย่างนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะวางโค้ดไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ติดปัญหาตรงไหนหรือว่าอยากให้ผมออกแบบระบบไหน สามารถทักเข้ามาได้นะครับ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ จะพยายามตอบทุกคำถามนะครับ สำหรับระบบนี้ก็เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่ต้องการสร้างฟอร์มรับข้อมูลในแบบต่างๆนะครับ เดี๋ยวใน อี พี ถัดไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้การรับข้อมูลแบบอื่นๆ เพิ่มเติมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ